ป๊าดมาหลายรถบาทรถบาทใช่ ไปเฮ็ดจังไหนจังไดคักแน่ใช่ แม่งขี้เต่าพี่น้อง แม่งตับเต่าแม่งขี้เต่าบ้านเฮานั่นน่ะ
ไอ้โม่ไหนนะ
สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องตอนเช้าวันศุกร์ที่ 27 ธันวา 2567 พี่น้องที่ตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็สิสิ้นปีแล้วพี่น้องใกล้สิสิ้นปีแล้ว เบิ่งเฮามาเบิ่งว่ามีหยังให้เฮาขายในยังน้อยๆกับปลาซิวพี่น้อง
แม่แต่นะ
ปลาซิวช่วงนี้ก็35พี่น้อง
เป็นแกนอยู่ตุบานตัว
สวยโอ้โหงามครับ ปลานางปลานางพี่น้องปลานาง สวย
5 โล 8 ลิน5 โล 8
เพื่อนเขา บอกให้ทายงูกัน ป๊าดกวางเนิ่นเทื่อนถึกพี่น้องเบิ่ง กวางหลาย ช่วงนี้สิ้นปีเด้อพี่น้องสิ้นปี สิ้นปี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 
2812
นี่นะขอให้ พี่น้อง FC ทุกท่านมีความสุขเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ใกล้ความไข้อย่าได้มีเด้อปีหน้าปีหน้าก็ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเดินทางปลอดภัยกัน ครับเฮามาเบิ่งตอนนี้ก็หัวหอยนะพี่น้องหอยเป็นหอยจูบ เป็นจูบเป็น กุ้งพี่น้องเป็นกุ้งเป็นปลาขาวปลาขาวกองเลยกองใหญ่พี่น้อง ปลาขาว ปลาคอปลาซิวปลากดพี่น้อง อันนี้ปลาอัน มาที่เป็นปลาขาว พี่น้อง ปลาลดยังมีเลยพี่น้องปลาลด ปลาลดอยู่สองบวกพี่น้องสองบวกปลาลดปลาลด
ชอบเสียง
ปลาเสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม เป็นหมักสมอเลยพี่น้องเป็นหัวหอย เป็นเขียด ปลาซิวพี่น้องปลาซิวปลาซิว กุ้ง แต่ละร้านก็คล้ายๆกันล่ะครับสินค้าคล้ายๆกัน
กี่บาทนะหอยจุ๊บ
นี่ก็เป็นปลาคอเบ้เนาะพี่น้องเป็นไอ้หอยแกะปลาคอเบ้ เป็นหอยเป็นกุ้งทางนั้นก็หอยกุ้งพี่น้อง ใต้นั่นก็เป็นหอย เป็นเขียดหมูเนาะพี่น้อง เขียดหมูเขียดหมูโอ้ยตายหลายเนาะ
เสียงมือ
ตายหลายเนาะ
อือฮึ ครับกันเลยข้างนอก
โลเท่าไหร่มัน
70
โอ้ช่วงนี้เขียดหมู80 บาทเด้อพี่น้อง
ไม่เขาเลี้ยงเนาะ
แม่น นี่โตกำลังงามเลยเนาะ
เดี๋ยวบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีแล้ว
โอ้พี่มันออกมามันมีหูออกมาผม มันมีรูเอาเนี่ยนัวนัวเออนั่นรู
โอ้รูใหญ่เลย
เออรูเริ่มเลยนั่น เออ
เอาเชือกมัดไหม ล็อกกบ
บ่ ไม่นี่กบโลเท่าไหร่กบ
โลร้อย
โลละร้อยบ่กบ
ส่งอยู่ตรง
ข้างหลังผุนกับมีแต่ไอ อันนี้เลยพี่น้อง หอย
เชอรี่
หอยเชอรี่แกะมันบ่
เดี๋ยวแล้ว
มันโลเท่าไหร่หอยเชอรี่แกะนี่
เดี๋ยววุ่น
70ผุนบ่
แล้วกันล่าง
จนมันแพงเนาะ
เออ
อ๋อ
ช่วงแพง
เออ ปีใหม่เราส่งแพงตัวเนาะธรรมดาแม่นบ่ เอียนกับพ่อมีเลยพี่น้องเอียน เอียนเอียน หอยปัง
มันงอกกว่า
บ่ผ่านเพิ่นไอ้ ไม่เก็บตะสั่งที่ว่าได้มาตรฐานออกไปเด้อพี่น้อง ตลาด เออตลาดช่องจอมนะพี่น้อง โอ้ยปลานั่งพี่น้องปลานั่งปลานั่ง ปลานั่งงามๆเลยดูมีแต่ตัวงามๆใหญ่ๆพี่น้อง บก โอ้นี่ดักแด้จักรจันทร์พี่น้อง แมงดาก็มีด้วยพี่น้องนี่อันนี้แมงขี้เตา แมงขี้เตา
เอา ไปทุ่ง เจมาเมื่อกี่เดียวอ่ะ
เขียดงู แมงดา เห็ดแห้งเห็ดแห้งเลยครับเห็ดแห้ง นี่อย่างเขียดโม่พี่น้อง เขียดโม่โอ้ยแม่งอันนั้นแม่พี่น้อง เหมือนเด้อพี่น้องแม่งขี้เตาเด้อพี่น้องเด้อป๊าดมาหลายรถบาทรถบาทจ้ะ ไปเฮ็ดจังไหนจังไดคักแน่แท้ แมงขี้เต่าพี่น้อง แมงตับเต่าแมงขี้เต่าบ้านเฮานั่นน่ะ
70 80อย่างนี้ก็ช่างไม่ได้
เดี๋ยวพี่ดูให้เด้อ หนูพี่น้อง ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปสิ้นปีใหม่ปีหน้านี้ ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อเดินทางปลอดภัยมีโชคมีชัยเด้อ เดินทาง ไปดีมาดีกันสู่ผู้สู่คนให้ร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่ครับร่ำปีหน้า ปีนี้บ่าวบรรณ์ปีนี้ก็ ลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อ ปีหน้ายังพ้อกันไหม <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้านี้หยุดถึงวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้หยุดหรอกค่ะหนูขายของจ้า
เลิกขายของไม่ได้หยุดเด้อพี่น้องพี่น้องอย่าขายอย่าขายกับ ปีใหม่ก็ยังขายคือเก่าเด้อพี่น้องร้านนี้ยังขายคือเก่าเป็นหอยเป็นกบเป็นเขียด หลายๆอย่างพี่น้องให้พี่น้องแวะเข้ามาเด้อปีใหม่บ่มีมื้อหยุดพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องฝากบ่าวบรรณ์ บ้านท่ง ฝากตลาดช่องจอมย่ำเช้าเปิดซุมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตลาดช่องจอมบ่าวบรรณ์ บ้านท่งไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ